สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะคะ มาดูซิว่าไพ่ต้องการจะมอบสิ่งใด ให้กับเพื่อนๆที่มารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมารับพลังงานดีๆไปด้วยกันค่ะ ก็เป็นการอ่านไพ่แบบภาพรวมเหมือนเดิมนะ นำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเจอเจอคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง อ่ะ The Lover ขึ้นมากับ Death แล้วก็เด็กถือดาบ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะมองได้ได้สองกรณีนะ มีการ อ่ะ กรณีแรกไพ่ของ The Lover ก็คือมาต่อด้วยไพ่ Death อะค่ะ การจบในเรื่องของความสัมพันธ์และการเริ่มต้นใหม่ เหมือนรอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์เนาะ การจบในที่นี้จะมาในเรื่องของแบบว่ามันเป็นเรื่องของตัวเลือกทางเลือก อย่างเงี้ยค่ะ มันยังเป็นภาพไม่ชัดเจนนะ หรือว่ามันอาจจะมีการถูกตัดจบ พลังงานอาจจะไปเจอคนที่เอาแต่ใจดื้อหรืออะไรแบบนี้ค่ะนะ การพูดจาไม่ให้เกียรติกันอย่างเงี้ย วุฒิภาวะที่อาจจะดูน้อยอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เลยทำให้ต้องจบในความสัมพันธ์นี้นะ อืม แต่ว่าไพ่ยังไม่ได้บ่งบอกนะ ว่าความรู้สึกของเพื่อนๆนะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าจะมองได้อะค่ะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแบบเริ่มต้นพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว อ่ะ ก็ได้นะ คือในเมื่อกล้าตัดจบมาเราก็กล้าเดินจากเหมือนกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะ อาจจะเป็นในเรื่องของแบบว่า จบ เอ่อ เขาเรียกว่าจบจากคนเก่าเพื่อเริ่มต้นรักใหม่ เอ่อ เริ่มต้นในรักใหม่ เพอคือเนี่ย พอจบปุ๊บก็มีความรักใหม่เข้ามา แต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกนะว่าอยู่ในโมเมนต์ของความรักอะค่ะ อาจจะต้องดูด้วย เพราะว่า The Lover อะมันเป็นการบ่งบอกว่าต้องกลับมาดูถึงความชัดเจนนะคะ ดูว่า เขามีใครปิดบังซ่อนเร้นอยู่ไหม หรือว่าถูกต้องไม่ถูกใจถูกใจไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้ ต้อง ต้องพิจารณาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแบบชัดเจนแล้วอ่ะ จะเริ่มต้นอ่ะ อันเนี้ยก็ว่ากันนะ เป็นไปได้นะคะ แต่ณตอนนี้ ถ้าเกิดว่า จบจากรักเก่าไป ก็ขอให้ดูแลหัวใจตัวเองอยู่กับตัวเองก่อนก็จะเป็นเรื่องดีนะคะอย่าเพิ่งไปบูมบามผีผลามนะแล้วก็อย่าไปผูกใจเจ็บผูกอาฆาตพยาบาทหรือว่าทะเลาะมีปัญหาการสื่อสารอะไรแบบนี้ค่ะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะเพราะว่ามันก็เป็นการปะทะกันอะแล้วจบออกไปมันก็กลายเป็นว่าจบไม่ดีอะค่ะเพื่อนๆจบไม่ดีในที่นี้แบบอ่ะถ้าตัวเขามาไม่ดีเราก็แค่เดินผลักออกไปเนาะ ยอมรับในสภาพความเป็นจริง เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันถึงคราวอะค่ะว่าไม่ใช่อะ ยังไงยังไงก็ไม่ใช่ค่ะแต่ The Lover ก็ยังบอกว่า มันก็มีโอกาสที่เราจะเจอ คนที่เป็น คือเข้ามาใหม่อะไรแบบนี้แต่ว่าจะเป็นการจบไปจาก คนเดิมก่อนจุดเดิมก่อน นะคะถึงจะได้เจอนะคนใหม่อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ ต้องการจะใช้ชีวิตอยู่ลำพังไปก่อนอ่ะอันนี้ก็เป็นไปได้นะโฟกัสกับเรื่องอื่น นี่นะคะอืม ก็ ความสัมพันธ์เนาะเรื่องความรักนะคะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่ว่า ไม่อยากให้เพื่อนๆไปผูกใจเจ็บอะค่ะไม่นั้นมันจะโกรธกันแล้วก็มันเจ็บปวดอยู่ในหัวใจของเรานี่แหละนะคะเรามีอะไรเริ่มต้นทำใหม่เราก็ไปทำยอมรับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแหม่มเชื่อว่าไพ่ของเด็กถือดาบอะคือเราทำได้นะพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะมีความไม่เข้าใจกันหรืออะไรกันเกิดขึ้น ถ้าถ้าเกิดว่ามันเคลียร์ได้อะก็เคลียร์ค่ะแต่ถ้าเกิดเคลียร์ไม่ได้มันต่างคนต่างไปอะเนาะ ต่างคนต่างไปอะเดี๋ยวมาดูก่อนดีกว่าว่า ไพ่ต้องการจะมอบสิ่งใดให้แต่เท่าที่เห็นนะมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อนแล้วอะ อัศวินถือถ้วยค่ะ หกดาบห้าไม้เท้าเนี่ยมันมีความขัดแย้ง เกิดขึ้น สี่ไม้เอ่อสี่ถ้วยค่ะ Temperance การเปลี่ยนแปลงนะ ก็ต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็คือว่า มันคือจากที่มองเห็นหน้าไพ่อะเป็นเรื่องของการเดินจากออกจากความสัมพันธ์ ไพ่ต้องการบอกว่าอะไรที่เป็นการ คือมันมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจความไม่ลงรอยมีเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมด ถ้าเป็นความสัมพันธ์ในความรักไม่ใช่แค่เราสองอะ แต่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องคนอื่นในที่นี้ได้หมดเลยนะคะทั้งเป็น คนที่ เขาวางตัวไว้ คนที่เข้ามาทำให้ อ่ะมันเป็นเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์อ่ะก็ได้ หรือว่าจะเป็นเพื่อนเขาเพื่อนเราครอบครัวเขาครอบครัวเราอย่างเงี้ยค่ะไม่เห็นด้วยหรือแบบบางทีมันก็เป็นเรื่องของคำพูดเนาะ คือ เวลาที่ คนคนหนึ่ง ไม่รักกันแล้วอ่ะ อีกคนหนึ่งอาจจะไปพูดจาไม่ดี ต่อกันและเขาก็ ไปพูด ถึงเราในแง่ไม่ดีเพื่ออาจจะยกตัวเองให้ดูดีให้ดูว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาถูกเราผิดอาจจะมองว่าถืออัตตาก็ได้นะคะถืออัตตาถือตัวตนอย่างเงี้ยไม่รับผิดอ่ะมีเด็กถือดาบด้วยนะคะ คือไม่รับผิดในที่นี้ ก็เลยไปพูดเพื่อให้ ฝ่ายของตัวเองอะไรเงี้ยเข้าข้างตัวเองอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แล้วก็เกิดการผสมโลง นะคะเข้าข้างกัน เห็นอกเห็นใจกันอะไรประมาณแบบเนี้ย จังหวะนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องบอกนะเพื่อนๆเราไปห้ามปากใครไม่ได้เลย นะคะถ้าเขาอยากจะเล่าเรื่องของเราในรูปแบบไหนเขาเล่าแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุข ให้เขาเล่าไป แต่หน้าที่ของเราคือการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างที่เราอยากจะเป็น อันนี้คือ สิ่งที่เราควรจะทำนะคะและให้มองว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ย ถ้าเรานิ่งพอเราอยู่กับตัวเอง ได้สัก เขาเรียกว่าทบทวนตัวเองอะ ตอนนี้จังหวะอะ อะไรจะเข้ามา หรือใครก็แล้วแต่จะเข้ามา ให้นิ่งกับตัวเองก่อน ให้ดูจิตดูใจตัวเองก่อนว่าแท้ที่จริงแล้วอะเราต้องการอะไร คือแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้เราหาเวลา ใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ้างสักอย่างน้อยวันละสิบนาที นะคะอยู่กับตัวเองเพื่อคุยกับตัวเอง นะหาทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนว่า เราอะต้องการอะไรในชีวิต ถ้าเราจะต้องเดินออกจากความสัมพันธ์หนึ่งมานะ เราอยู่กับตัวเองก่อนนะคะถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไรในชีวิตกันแน่เราต้องการคนแบบไหน นะคะเพราะว่าคำตอบจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราได้อ่ะ เราเราเขาเรียกว่าเราอยู่กับตัวเองแล้วเราทบทวนตัวเองอ่ะเราจะรู้ว่าคำตอบที่เราได้อ่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับคนที่ เคยอยู่ในความสัมพันธ์เราเลยนะ นะคะ และมันอาจจะทำให้เรารู้ก็ได้ว่าการที่เราออกจากความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่ถูกแล้ว ก็เป็นได้ และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ถ้าเราเรายอมรับมันได้อะค่ะ เราจะรู้ว่า มันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เพราะว่าถ้าเรามองในแง่ดีอะ การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะนำพามาสู่ ความสงบ นะคะ ความสุข การหาทางออกได้กับชีวิต การขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ชีวิตที่ ที่ดีขึ้น มีคุณภาพขึ้น นะคะ แล้วก็การเดินไปกับเป้าหมายแห่งความสุข การเติมพลังความสุขให้กับตัวเอง การ ใช้ชีวิตแบบลำพังบ้าง เพื่อให้เราอะ ได้เติมความสุขให้กับตัวเองบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะแบบ ทนุถนอมความสัมพันธ์น่ะนะคะ ก็เลย แบบเติมความสุขให้กับผู้อื่นมาเยอะแล้ว อย่างเงี้ย พยายามสร้างความสมดุล สร้างการให้มาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงวันนี้ก็ถึงเวลาที่แบบว่า จะ ให้ตัวเองบ้าง ดูแลจิตใจตัวเองบ้างนะคะอ่ะอันนี้สำหรับคนที่ออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่งดงาม คืออยู่แล้วไม่มีความสุขอะนะคะอยู่แล้วมันบั่นทอน ยิ่งอยู่ยิ่งทุกข์อะ อ่ะไพ่ก็ต้อง แนะนำว่า ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจบ จากตรงนั้นนะคะแต่ก็มีอีกกรณีหนึ่ง ที่ยังลงเรือลำเดียวไปด้วยกันต่อ แต่ว่ามันเป็นการไปด้วยกันต่อแบบ แบบที่มันห่างกันไปก่อนแล้วอะค่ะ ห่างกันไปก่อนแล้วหรือเลิกลากันไปก่อนแล้วจบกันไปก่อนแล้ว มันถึงจะมีการไปทบทวนคือต่างฝ่ายต่างไปทบทวน แล้วหา ข้อสรุปในชีวิตได้คือจริงๆแล้วอะ ในความคิดนะไม่ว่าจะ อาจจะเป็นความคิดของเขาหรือความคิดของเราหรือความคิดของทั้งคนทั้งสองคน ก็คือว่าเราเปรียบเสมือน น้ำที่ยัง แบบเติมเต็มให้ต่อกันและกันน่ะ จะไม่อยากขาดจากกันเป็นเหมือนสายน้ำที่ยังหล่อหลอมด้วยกันอยู่อ่ะตรงนี้อาจจะต้องหาวิธีหาแนวทางกลับมาพูดคุยกัน นะคะถ้าในกรณีนี้นะแต่เหมือนกับว่าผ่านการเดินออกไปจากความสัมพันธ์ก่อน นะคะอ่ะเดี๋ยวขอเปิดไพ่อีกห้าใบนะคะเพื่อขอความกระจ่าง ในหน้าไพ่นี้นะ ไพ่ต้องการจะบอกอะไร เด็กถือถ้วยค่ะ โอ้ ถ้วยมาหมดเลยนะมีทั้งเด็กถือถ้วยอัศวินถือถ้วยคิงถือถ้วย อัศวินถือดาบสิบดาบ แล้วก็ ควีนถือถ้วยมากับคิงถือถ้วยนะคะจริงๆแล้วเป็นไพ่คู่นะ ต้องบอกแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าอะไรที่มันเป็นสิบดาบเนี่ยคือมันทุกข์อ่ะมันมีไพ่เดทด้วยสิบดาบด้วยทุกข์จากการทะเลาะวิวาทบาดหมางความไม่ลงรอยความไม่เข้าใจอาจจะมี เรื่องของคำพูดการสื่อสารที่ ไม่ เข้าใจกันไปคนละทิศละทางก็ได้ หรือมีเนี่ยคนอื่นเข้ามายุยงส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่นะคะแบบนี้ทำให้มันไปกันใหญ่เลยเหมือนกับว่าบางทีอ่ะ มันก็เป็นไปได้อย่างหนึ่งนะเพื่อนๆไม่เข้าใจกัน พอไม่เข้าใจกันเราไปปรึกษาใครหรือเราไปเล่าให้ใครฟังแล้วนะตอนนั้นนะอารมณ์เราอะแบบมันร้อนอะอย่างเงี้ยค่ะ พอ ไปไปพูดกับคนหนึ่งแล้วเขา อาจจะไม่ชอบ คู่รักคนรัก ของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยหรือว่า ไม่ชอบเราก็ได้อ่าเขาก็ยิ่งแบบเออผสมโรงเลยแบบ เห็นด้วยเลิกเถอะอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นว่า พอเวลามันไปพูดเยอะอะนะคะพูดเยอะ การกลับไปอีกครั้งมันเลยยากเพราะว่าว่าไว้เยอะพูดไว้เยอะอะไรประมาณเนี้ย จะกลับ เข้ามาในความสัมพันธ์อีกมันยากแล้วมันมีคนอื่นเข้ามา เกี่ยวข้องแต่ทีนี้ก็ต้องบอกนะว่า ถ้าเกิดว่าคนเราอ่ะไม่มีความหนักแน่นในตัวเองมากพอ และเขายังเกรงอกเกรงใจคนอื่นอยู่ในการที่จะเข้ามาดูแบบอาจจะมองว่าเหมือนกลืนน้ำลายตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่แบบเนี้ย ก็แสดงว่าความรัก เอ่อที่มีให้กันมันไม่มากพอไง มันไม่มากพอที่จะแบบทลายกำแพงนั้นแล้วกลับมานะคะกลับมาสร้างความเข้าใจอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องปล่อย นะก็ต้องปล่อยนะก็ก็ ไม่คู่ควรที่จะอยู่ด้วยกันแล้วแหละ เพราะว่าอยู่ต่อไปมันก็ลังแต่จะสร้างความเจ็บปวดให้ต่อกัน นะคะแต่ว่ามันมีพลังงานของไพ่คู่แหม่มเลยเองก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่อีกกรณีหนึ่งว่า ไพ่ของอัศวินถือดาบอาจจะเป็นเรื่องของการตกผลึกอะไรบางอย่าง นะคะ ตกผลึกความคิดแล้วไม่อยากสูญเสีย และรู้ว่าการเดินออกจากความสัมพันธ์ไปอ่ะ เขาก็เจ็บ ต่างฝ่ายต่างเจ็บ และถ้าเกิดว่ามีฝ่ายใดที่เป็นฝ่ายผิด แล้วรู้ผิด มีโอกาสที่จะกลับมาแบบเคลียร์ใจแบบรวดเร็วเหมือนกัน อ่ะก็เป็นไปได้ นะคะเป็นไปได้ว่ากลับมาเคลียร์ใจกัน แล้ว พูดคุยกันแบบ เขาเรียกว่าเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นคุยกันแบบ ชัดเจนในความรู้สึกอะ อ่ะอันนี้ก็ปรับความเข้าใจกันได้ แต่ว่ามันก็มีนะออกจากความสัมพันธ์ไปแบบรวดเร็ว อันนี้ก็มีคือมูอ่อน ตกผลึกความคิดได้แล้วไม่อยู่แล้วจบแล้วเพราะสิบดาบมันขวางกั้นอยู่อะ คือไปอยู่กับเจ็บไปดีกว่า ก็เป็นไปได้นะคะว่าไปแล้วก็ฮีลใจตัวเองอยู่กับตัวเอง คือให้พลังรักกับตัวเองเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองค่อยๆปรับพลังงานตัวเองอะค่ะ กลับมาอยู่กับ การ ให้เกียรติตัวเองมากขึ้น อย่างเงี้ยดูจิตดูใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็ ถามว่ามีใครเข้ามาในชีวิตไหมมีถ้าคนนี้เป็น อ่ะถ้าเกิดว่าจบจบนะคะจบคนเก่าเพราะมันต้องมีถ้าจะเริ่มต้นกับคนใหม่ได้เนี่ยมันต้องจบจากคนเก่าอะค่ะต้องจบเลยต้องจบจากจบทั้งในใจ จบทั้งพฤติกรรมคือพฤติกรรมการกระทำอะไรทุกอย่างคือจบ นะคะจะแล้วก็มีโอกาสที่คนใหม่จะเข้ามา แต่มันต้องทลายกำแพงนี้ให้ได้ก่อนต้องไม่มีเรื่องนี้ขวางกั้น นะคะคือไม่มีเรื่องการเจ็บปวดกับคนเก่าคนในอดีต มาขวางกั้นก็มีโอกาสที่จะได้เจอเจอกันเพราะพลังงานใกล้เคียงกันพลังงานแบบมีศีลเสมอกันเลยแหละแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้รู้จักทำความเข้าใจกันเนี่ย จะรู้ว่าพอเวลา คบกันน่ะมันจะมีอะไรที่แบบเติบโตมาคล้ายกัน มีสถานะเหมือนกันอย่างเช่นนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่น เป็น เป็นพี่คนโต เหมือนกันอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่ามีรูปแบบการใช้ชีวิตการ เจอเจอ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคล้ายคลึงกันรูปแบบครอบครัวเนี้ยค่ะ มาคล้ายๆกันเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมาคล้ายๆกันอย่างเงี้ยก็ได้แล้วก็อาจจะมาเติมเต็มแบบสร้างความสุขให้กับต่อกันและกันนะแต่เป็นการค่อยๆเติม ค่อยๆเข้ามาไม่ได้อาจจะเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนก่อนก็ได้ นะคะเข้ามาในรูปแบบของกัลยาณมิตรกันก่อน เป็นการเดินทางมาเจอมาเจอกันค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ คือความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดว่าจะเกิดขึ้นได้จะเป็นความสัมพันธ์แบบค่อยๆเติบโตค่ะไม่หวือหวา ไม่บุ่มบาม นะคะ แต่ว่า จะมีพลังการของการแบบ ปลดปล่อยจาก ความเจ็บปวดนั้นนะไปแล้ว เนาะก็เป็นไปได้นะคะตรงนั้นเนาะก็มันอยู่ในช่วงของการศึกษาพิจารณากันไปก่อนเพราะว่าเนี่ยมันยังมีไพ่ขวางอยู่ นะคะคือคิงถือถ้วยเขาอยู่ตรงนี้ ควีนถือถ้วยเขาอยู่ตำแหน่งนี้ มันยังมีตรงกลางที่แบบว่า เนี่ยตรงสิบดาบนี่แหละที่ยังขวางอยู่เพราะฉะนั้นถ้าทลายกำแพงเนี้ยออกไปได้ หรืออาจจะเป็นได้นะว่าเราอะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบคิดถึงคนเก่าแล้วล่ะแต่ว่าเรายังกลัวความเจ็บปวดอยู่มันเป็นไพ่ของความกลัวก็ได้กลัวว่าถ้าคบการเปิดใจรับแล้วเราจะเจ็บอีก ก็ อยู่แบบอย่างนี้ไปก่อนจะดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเรายังใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองแล้วเรายังมีพลังงานที่ดีอยู่ ก็แนะนำว่าก็อยู่กับตัวเองไปนะคะไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมีใครเข้ามาเราก็ให้ความสัมพันธ์นั้นอยู่ในฉันกัลยาณมิตรกันไปก่อนก็ได้ค่ะถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกเพื่อนๆ แต่เพียงแต่ว่า ถ้าเขาและเราไม่ได้ติด ความเจ็บปวดอะไรแล้วอ่ะจังหวะนั้นน่ะมันจะปลดล็อกแล้วก็เข้ามาคบกันได้เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ไพ่ของ The Lover เป็นไพ่ของความรักขึ้นในใบแรกอ่ะในตัวตนนะคะมันก็ยังเป็นเรื่องของความรักที่จะปรากฏขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นเพียงแต่ว่าจะต้องมาในเวลาที่เหมาะสม นะมาในเวลาที่คู่ควร อย่างเงี้ยมาในพลังงานที่ ต่างฝ่ายต่างงดงาม ต่อกันแล้ว แล้วก็ไพ่ของคิงถือถ้วยกับควีนถือถ้วยอ่ะเขาเป็นไพ่ของผู้ที่มีความอบอ้อมอารีจิตใจดีมีเมตตามีความเกื้อหนุนกันในเรื่องของ support กันนะคะในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกจะเป็น จะเป็นประมาณที่แบบว่าไม่ชอบทำร้ายใครด้วยคำพูด นะคะพูดจาแบบ เห็นอกเห็นใจ นะคะแล้วก็มีความ กรุณาปราณีต่อกันสูงมาก นะ เซนซิทีฟง่าย นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่แบบว่าจะใช้คำพูดหรืออะไรเงี้ยจะไม่แบบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเจ็บปวดอ่ะ อืม อ่ะไม่ว่าพลังงานคนนี้เขาจะเป็นใครเนาะ เขาก็เป็นคนที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเพศชายนะ ก็มี ถามว่ามีความเป็นผู้นำไหมมีเพราะว่าเขาเป็นคิงอ่ะ เขาก็มีความเป็นผู้นำแต่เขาว่าใช้พระคุณมากกว่าพระเดช นะคะแล้วก็เป็นไพ่ของพ่อบ้านด้วย คือ อ่อนโยนนะคะ แต่ไม่อ่อนแอนะอืมอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอนะคะมีความโรแมนติกไหมมีความโรแมนติก เป็นคนที่ชอบแบบแต่งเนื้อแต่งตัวดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าภายนอกเนาะ ใส่ใจกับการแต่งเนื้อแต่งตัวจะออกจากบ้านทีแบบเสื้อผ้าแบบต้องมีแมทกันนะ อ่ะสะอาดเงี้ยรักความสะอาดนะคะตั้งแต่เสื้อผ้า แบบหน้าผมจะโหลดปลายเท้าอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างพิถีพิถันในเรื่องนี้เนาะ แล้วก็ พูดจาแบบ พูดจาแบบนุ่มนวล แต่ไม่ใช่เหยาะแหยะนะ อืม ไม่ใช่เหยาะแหยะ แต่เขาจะพูดจาแบบ คือ จะว่าไปแบบเขาเป็นคนเสน่ห์ มีเสน่ห์อ่ะ เออ เป็นคนมีเสน่ห์ทั้ง ทั้งรูปร่าง หน้าตา ทั้งจิตใจ ทั้งคำพูดอ่ะ เขาจะเป็นคนมีเสน่ห์ในด้านนี้ แต่เขาอาจจะติดความเซนซิทีฟนะ ก็ ก็มีตรงนี้ด้วยอ่ะนะคะ เนาะ อ่า ถ้าเกิดเป็นลักษณะผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าค่อนข้างจะเก็บอารมณ์ นะคะ ใส่ใจในความรู้สึกของตัวเองและผู้อื่น ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนตัวเองมากนัก ยกเว้นคนคนนั้นจะเป็นคนที่ไว้วางใจ นะ แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ไหม พึ่งพาตัวเองได้ เขาจะเยียวยาตัวเองก่อนที่จะไปขอคำปรึกษาจากคนอื่น เป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารีเห็นอกเห็นใจคนอื่นและเขาตรงนี้แหละก็เป็นข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าทำให้เขาแบบว่า เห็นใจคนง่ายใจอ่อน อย่างเงี้ยค่ะ อ่อนโยนง่ายใจอ่อนเนาะ แต่ว่าบทเรียนในชีวิตที่ผ่านมาของเขาอ่ะ มันก็ทำให้เขาอ่ะมีจุดของความเข้มแข็งนะ อ่า ไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอกับใครง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดรักใครเราก็จะรักจริงเลยทั้งสองคนนี้นะคะ รักใครแล้วรักจริง ให้ความสำคัญกับคุณค่า ในจิตใจภายใน นะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสแหละจะได้เริ่มต้น แต่ว่าต้องปลดปล่อยพลังงานที่เป็นลบก่อน หรือว่าถ้าเป็นคนเก่าอ่ะ ก็อย่างที่อ่านเลยนะคะ คือผ่านการ การจบไปก่อน มันอาจจะมีการกลับมา แต่ว่า ต้องไม่ toxic กันแล้ว นะ ก็มีโอกาสกลับมาได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะเพื่อนๆพลังงานของเพื่อนและ ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวข้อง เป็นพลังงานแบบใดบ้าง ก็ ขออ่านธาตุที่โดดเด่นก่อนเลยละกันราศีนะคะ ที่โดดเด่นก่อนเลย เพราะว่ามาในไพ่ของตัวตนด้วย ก็คือ ราศีกุม นะคะ ราศีพิจิก นะ ส่วน เอ่อโทษค่ะ ราศีเมถุนอ่ะราศีเมถุน ราศีพิจิก ราศีธนู อ่ามีธาตุลมเมถุนก็โดดเด่นเลยนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะโดดเด่นที่เมถุน แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อามาสามธาตุนะคะ อืมโอเคก็พลังงานประมาณนี้นะ ก็เพื่อนๆนะคะนำคำทำนายดีๆไปปรับใช้กับตัวเองนะ อะไรเป็นคำเตือนเราก็ปรับเนาะ เพราะว่าพลังงานสลับกันได้นะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็อะไรที่ เป็นความงดงามก็ดึงดูดพลังงานดีๆไปละกันนะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ก่อนจากกันเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดช่องแม่หมอแหม่มด้วยรับพลังงานดีๆนะคะคอมเมนต์มาบอกมาเล่ามารับพลังงานดีๆไปได้นะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะคะสวัสดีค่ะ